สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีตัวท็อปนวัตกรรมขั้นท็อปที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับตอนนี้ชาวนาชาวไร่ ชาวสวนที่จังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับปัญหาภัยแล้งแบบนี้หันมาปลูกหญ้าหันมาปลูกพืชครับที่ใช้เป็นอาหารในการเลี้ยงสัตว์และเขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้วันละ 500 ถึง 2,000 บาทด้วยเขาทำได้อย่างไรนะครับและเขามีเคล็ดลับและวิธีการอย่างไรบ้างไปชมกันเลยดีกว่านะครับซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจติดตามบรรยากาศและก็สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขณะนี้มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือในพื้นที่กำลังเร่งทำการกักตุนอาหารสำหรับเลี้ยงโคกระบือครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าและก็ฟางข้าวนะครับทำให้ตลาดค้าขายหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี้มีความคึกคักเป็นอย่างมากแล้วก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับมารอต่อคิวซื้อกันถึงหน้าไร่หน้าสวนแบบนี้เลยนะครับเกษตรกรรายหนึ่งก็ได้กล่าวว่าในปีนี้คาดว่าแล้งจะมาเร็วกว่าปกติรุนแรงกว่าและก็ยาวนานกว่าปกติด้วยอีกทางเรื่องหนึ่งของการเลี้ยงโคนะครับนั่นคือการซื้อหญ้านำไปเป็นอาหารมากกว่าจะออกไปเก็บเกี่ยวเองตามข้างทางเพราะบางทีอาจจะเกิดโรคหรืออาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนต่างๆส่งผลอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนอกจากนี้ราคาหญ้าที่ซื้อมาแต่ละวันนั้นก็ราคาไม่แพงมากนักซื้อครั้งหนึ่ง200 บาทได้หญ้าไป10 มัดนะครับถ้าขาประจำก็มีการแถมเพิ่มให้อีกด้วยนะครับสามารถนำไปเป็นอาหารของโคได้ถึง2วันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคิดว่าปลอดภัยแต่ในช่วงนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อเยอะมากโดยมาซื้อถึงแปลงบ้างบางครั้งต้องโทรสั่งจองเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะต้องมานั่งต่อคิวรอกันเป็นเสียเวลาเป็นวันๆเลยนะครับโดยหญ้าที่ปลูกขายในไร่นั้นมี3สายพันธุ์นะครับนั่นก็คือพันธุ์เนเปียแคระพันธุ์ปากช่องสองแล้วก็พันธุ์น้ำนมนะครับซึ่งทุกๆพันธุ์นั้นขายดิบขายดีขายหมดเกลี้ยงเลยโดยการปลูกหญ้าขายจะลงทุนในช่วงแรกๆนะครับซึ่งจะเริ่มต้นจากการไถแปลงยกร่องเป็นคูแล้วก็มีการต่อท่อน้ำเพื่อความสะดวกของการรดน้ำในแปลงหญ้าด้วยโดยการปลูกหญ้าจะใช้กิ่งพันธุ์ประมาณ 3-4 กิ่งต่อ1กอแต่ละกอก็ปลูกห่างกันประมาณ1ฟุตนะครับโดยใช้น้ำ3วันต่อครั้งปุ๋ยไม่ต้องใส่แต่ที่แปลงจะใช้น้ำ EM จากโรงงานแป้งมันนะครับซึ่งมีการระบายเข้าแปลงหญ้าด้วยที่สำคัญคือทำให้ต้นหญ้าโตเร็วใบใหญ่แล้วก็มีลำต้นสวยอายุ1เดือนนี้หญ้าก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วแล้วก็มีความสูงประมาณอยู่ที่120 เซนติเมตรนะครับสามารถตัดขายได้เลยเวลาตัดต้องตัดติดตอหรือว่าติดกับดินเลยนะครับซึ่งเวลาที่งอกขึ้นมาใหม่หญ้าถึงจะสวยแล้วก็ต้นหญ้าจะมีอายุยืนยาวนั่นเองซึ่งนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆลองไปปลูกกันดูครับจะได้สร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวด้วยนะครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว